คลิปวิดีโอนี้มีคำหยาบแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กๆไม่ควรลอกเลียนแบบเป็นอันขาด
ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะวันนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่ในเกม Minecraft นะเราอยู่ในเกมของอะไรนะกัน
Roblox นะครับผม
ใช่แล้วก็คือวันนี้นะคะ เรามาเล่น map แบบว่าหนีฆาตกรกันน่ากลัวมากเลย เนี่ยเห็นเวลาข้างบนไหม
อุ้ยน่ากลัวจังเลยที่รักเขาไม่เห็นฆาตกรสักคนเลยอะครับ
ก็คือแบบ <laughs> อุ้ย อ่านี่ไงทุกคนนี่มันคือแบบคนกำลังแบบเล่นกันอยู่นะคะ นี่คือฆาตกรนะเขาเป็นโจ๊กเกอร์นะทุกคน
โอ้ย
เนี่ยมันจะมีให้ดูอยู่ก็นั่นเลยทุกคน
ฆาตกรโจ๊กเกอร์
ใช่ มันจะสุ่มคนแบบในเกมอะว่าใครจะได้เป็นฆาตกรเว้ย
น่ากลัวว่ะ
เนี่ย อันนี้คนนี้เขาได้เป็น แล้วก็คือแบบ
แล้วนี่คือต้องเอาชีวิตรอดเหรอ
ใช่ แล้วคือคนที่แบบเอาชีวิตรอดอะต้องไล่ทำ quest ด้วย
อ๋อต้องได้ทำ quest มันจะมี
ใช
quest ให้ทำอยู่ใช่เนาะ
่ ใช่ แล้วมันก็จะมีแบบว่ามีตู้ล็อกเกอร์อะให้แอบด้วย แล้วก็จะมีแบบช่องลมอะไรเงี้ยให้แอบด้วย ต้องหนีอะไรเงี้ยน่ากลัวมากเลย
อ๋อคือ คือวิธีการชนะคือวิธีการชนะมันต้องแบบว่าเอาชีวิตให้รอดใช่ป่ะแบบภายในเวลาสามนาที
ใช่จนแบบเวลาหมด ใช่แล้ว แล้วก็แบบต้องห้ามโดนฆ่าด้วย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าโดนฆ่าเพื่อนสามารถมาชุบได้ด้วยนะ
อ๋อนี่คือถ้าทำภารกิจเสร็จมันมันจะมีประตูให้ออกก่อนเวลาใช่ป่ะล่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเกมเกมหนึ่งเลย
อ๋อ Dead by Daylight ไง
ใช่แล้ว เนี่ยแล้วคือ
เออแต่แต่แต่ Dead by Daylight เขาเขาไม่มีเนี่ยไม่มีแบบเวลาหมดมันเป็นฆาตกรที่กากมากเดี๋ยวเขาจะเป็นฆาตกรที่โหดร้ายที่สุดในโลกเลยเข้าใจปะ
มันน่าจะมีให้เลือกฆาตกรด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแบบมี Jeff the Killer มีตัวตลกมีอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ที่รักรู้จักฆาตกรฟรีโต๊ะเปล่า
ไอคนที่มันกากากไหนนะ
ไม่ไม่ดูหน้าเขาดิเขาคือฆาตกรฟรีโต๊ะ
<gasps> น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยเขาข้างหลังเธอน่ากลัวกว่าอีก
ผีฟรีโต๊ะน่ากลัว
ข้างหลังก็น่ากลัวกว่าเยอะเลยไอ้ลูกอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> สวัสดีฉันคือผีน้อยเองมันคือมันคือ
โอ้สวัสดี
มันชื่อกิปเปอร์นะสวัสดีสวัสดีพี่น้ำหวานเขาเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเนี่ยมันมี
นี่คืออย่างวะเนี่ย
jump scare ด้วยเหรอ
<laughs> นี่ทุกคนใช่มีด้วยตอนตายอ่ะนี่ทุกคนเวลาหมดแล้ว นี่
สิบสามวิสิบสองวิ
มันกำลังโหวตไว้ว่าแบบใครจะได้เป็น
คือผมมาเล่นครั้งแรกอะแล้วผมเล่นโง่ผมขออภัยนะครับแต่พี่น้ำหวานเขา
โอ้
เขาก็ครั้งแรกเหมือนกันดูดูเวลดิทุกคน
ใช่ใช่ ครั้งแรกเหมือนกัน
คือนี่คือไม่ไม่ได้เล่นสักตานะครับไอ้ที่เวลด้านล่างคือผมไม่รู้เล่นตอนอายุเท่าไหร่อะเนี่ย
อันนี้นี่นี่มันกำลังสุ่มอยู่อุ้ยติ๊ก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 อุ้ยแกจะได้เป็นเปล่าวะ
โอ้ จึ๊บ จึ๊บ
อุ้ย <laughs> อุ้ยทุกคนหวานได้เป็นโอ
เอ้าหวานเป็น เออไม่ที่รักแกจะกิวเลอร์โอ้ยน่ากลัว
้ เจมส์เดอะ Killer
เอ้ยอย่าซูมดิ โอ้
โอ้นี่ขนาดซูมนะแกถ้าแกโดนฆ่าแกจะยิ่งกว่านี้อีก
อ๋อมีตู้ล็อกเกอร์อยู่อ๋อแอบได้
อันนี้ก็คือแอบให้แอบก่อนคือหวันยังไม่เคยเป็นฆาตกรเลยอะทุกคนหวันต้องแบบหวันงงอะคือต้องรอเวลาหมดใช่ไหมแล้วก็เข้าไปฆ่าใช่ไหม
อ๋อกดชิปมันจะคานได้นะครับมันไม่มีวิ่งเหรอ
อ๋อกดชิปนี่เอง การตายแน่
เออหวานอย่าฆ่าเขา
เขาจะตามล่าแกคนแรกโอ้โหทุกคนมุมมองของฆาตกรน่ากลัวชิปเลยอ่ะโอ้ทุกคนคือคลิปนี้น่าจะมีคำหยาบหน่อยนะไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะหรอกมีมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าทุกคนอย่าไปทำตามอย่าไปพูดตามนะคะหรือว่าใส่คำเตือนแล้วตืดๆโอ้แกมุมมองมุมมองฆาตกร
อืม ใช่แล้ว ตืด
ฆาตกรน่ากลัวมากอะ แบบมันเป็นแบบสีแดงหมดเลยอะแล้วก็เป็นแบบห้องดำๆก็น่ารักอุ้ยนี่ไง
ที่รัก เพราะว่าที่รักน่ากลัวกว่าฆาตกรนะ เออเขาเก็บเขาเก็บขวดเขาต้องเก็บขวด
อุ้ยมันฆ่าคนไงวะทุกคนฆ่าคนยังไงอุ้ยนี่ไงตายเออตายยังวะตายยังวะมันฆ่าคนยังไงวะ
ตายก็ต้องนอนดิอุ้ย
อ๋อนี่เขาตายยังวะตายแหละ
นี่คือมันต้องเก็บขวดเหรอ
อ๋อ อ๋อนี่ไงอันนี้คือคนตายนะคะเขาจะบอกให้ help me แล้วมันก็จะมีคนแบบว่า เออมันสามารถไปชุบได้ฮึบอุ้ยฆ่ายากอ่ะทุกคนฆ่ายากฆ่ายากฆ่ายากเออน่ากลัวกลัวตัวเอง
โอ้ย ที่รักเขาเจอที่รักแล้วที่รักนะโอ้โหที่รักโคตรบ้าคลั่ง
ไหนวะ ใช่แล้ว
ที่รักโคตรบ้าคลั่งเลย
ฉันคือฆาตกรเจฟเดอะคิลเลอร์
ที่รักอย่าฆ่าเขานะ ที่รักอย่าอย่าฆ่าเขา
โอ้ทุกคน ฆ่าคนยากมาก
เออ
ฆ่าคนยากมาก
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
ไหนดูสิ
ฆาตกรมันกากไงทุกคนโอเคผมเจอแก้วอ๋อมันต้องมันต้องเก็บแก้ว
โอเค ใช่แล้ว
Exit Open in สามนาที
มา ดิ มาดิโอเคแตกสองแล้วทุกคนฮ่าฮ่าเมื่อกี้สามนะคะแต่ว่ามีคนมาชุบ
โอเคเขาบอกว่ามันจะมันจะประตูจะเปิดภายในสามนาที
ใช่แล้วแต่ต้องทำเคส
ผมว่าผมน่าจะรอดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นแบบเก่งมากอะทุกคน
นี่ไงนี่แล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วเนี่ยแตกสามทุกคน
โอ้ทุกคนดูหวานฆ่ารัวๆเลยอะผมไม่คิดว่าหวานจะเล่นโหดขนาดนี้นะเนี่ย
หวานไม่เคยเป็นฆาตกรนะทุกคนแต่ว่าอุ้ยมันมีคนชุบกันมีคนชุบกันโอ้โหโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยตรงนี้เยอะมากเลย
เฮ้ย เจอดาบด้วย ชุบกันได้ด้วยเหรอชุบยังไงอะ
มันมันจะเดินไปแล้วให้กด E หรือเปล่าจำไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันวะ
อ๋อคือแกก็ต้องเฝ้าอะเนาะ
นี่แน่แก แกสามารถแกแกกล้าดียังไงมาชุบฮะแกแกทำไม่เยี่ยมฉัน
ตอนนี้เขากำลังหาเขาเรียกว่าไอ้ที่ที่มันทำ
โอเค
quest ของเขาอยู่เว้ย
โหทุกคนคือเขาช่วยกันเก่งมากเลยอะแบบโอ้โหโอ้โหไอ้นี่สายจุกอะเออโอเคจุกไม่รอดนะทุกคน โอ้คือหวานต้องทำไงดีวะ
เอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน
หวานต้องเฝ้าใช่ไหม
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ในใจยังไงล่ะ
พูด เป็นมือล้านคำ
โอ้ทุกคนแถวนี้อุ้ย ฮันแน่อันนี้ไม่ได้ตายแต่ว่าทำอ้าว
โอ้เจอทอง
อะไรเนี่ยอ๋อเราได้มีดสีส้ม ได้มีดสีส้ม
โอ้ยมันได้มีสีส้มเหรอ
ไม่รู้อ่ะเอ้ยทุกคนมันชุบกันมันชุบกัน
ค่าเยอะอะเปล่า
ฮึบโอเคเราจะฟันฟัน ฟันนายโดนชุบใช่ไหมได้ฉันจะฆ่านายเอง
มันก็เจอมีดอิโต้หล่นอยู่
สวยอุ้ยอุ้ยทุกคนอุ้ยนั่นกันนี่ <laughs> กะอ้าว
เฮ้ยหวานอยู่ไหน
เฮ้ยเราไปเราไปก่อนนั้นทำไมวะนี่ไง <laughs> เอ
เฮ้ยหวานวิ่งตามผมหวานหวานทำไมแกวิ่งเร็วจัง
อ เออเออ
หวาน หวานหวานอย่าฆ่าเขา
เออ โอ้ทุกคนมุมมองมันน่าแบบโอ้โหมุมมองมันยากมากเลยอะ
ว้าย แกอย่า แกปล่อยเขาไป
เออทุกคนมันจะเฝ้ากันอย่างนี้เลย
หวาน
เดี๋ยวขอดูก่อนนี่โอ้คนเขาชุบไปหมดแล้วทุกคนคนชุบเร็วจัดเลยอะ
เออ ที่รักมันต้องฆ่าคนด้วยอ่ะ
ก็แกวิ่งมาเขาเองโอ้ทุกคนดูการกระดึบดิ โอ
ไม่ฆาตกรมันขี้โกงคือมันวิ่งเร็วเว้ยทุกคน
้ ไม่เร็วนะโอ้ทุกคนหวันอยากเฝ้ากันอ่ะแต่ว่าคนอื่นมันทำ
มันวิ่งเร็ว
quest กันหมดแล้วอ่ะ
มันเมื่อกี้คือมี jump scare ด้วยอะ jump scare
ใช่ใช่มัน jump scare แบบหน้าแบบสูงกว่าเฮ้ยน่ากลัว
Help me Help me ช่วยฉันด้วยมันมีแบบเติมเพื่อแบบเกิดใหม่ปะ
<laughs> ไม่มีดิต้องรอชุบอย่างเดียวไม่งั้นมันก็โกงเกิน
เติมเพื่อเกิดใหม
โอ้ทุกคนมันอยากไปล่าคนน่ะแต่ว่าไม่อยากให้การเกิดเว้ยมันไม่อยากให้การโดนชุบอ่ะแล้วการหายไปไหนวะเนี่ย
่
อ้าว
ไอ้เขาตายแล้วที่รักเออ่
เย โอ้ทุกคนมันเจอคนฮ่าฮ่าฮ่าฆาตกรโฟเกนซี่
ทุกคนพี่หวานไม่น่าจะเล่นโหดขนาดนี้นะครับ
ฮ่า มันก็แค่กดกดฟันนะไม่มีอะไรเยอะ
Open เอ้ยเขา
อุ้ยนี่ไงมีด
เขาเปิด
เก็บไม่ได้หรอเก็บไม่ได้วะ
เปิดอยู่ไม่รู้ Select one
อุ้ยแป๊บนึงนะ อันนั้นไงโอ้โหคนเยอะมากเลยทุกคนเขาชอบ
โอ้เขาได้มีด ที่รักเขาได้กล่องแล้วเขาก็เปิดได้มีดด้วยแหละ
ทุกคนโอ้ทุกคนมันโอ้ฆ่ายากมากเลยอ่ะ มันชุบกันไม่หยุดเลยชุบกันเก่งมากเลยอ่ะเฮ้ยจะเข้าตู้เหรอไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไอ้หนุ่มไม่ได้หรอก
เออซี โอ โอเค that's fine
โอ้ทุกคนโอ้ทุกคนจุกดิโอ้ทุกคนจุกไม่รอดนะคะเราเข้าแบบว่าตีลังกาไปตะกี้
นี่
อุ้ยประตูทุกคนประตูปิดประตูเปิด
The exit are open เฮ้ยมีคนหนีไปแล้วคนนึง
ประตูเปิดไม่เป็นไรทุกคนเราฟันคนนี้ก่อนฟันคนนี้ก่อนจุกเหรอโอ้จุกเก่งเหรอเราอ่ะ
มีมีคนหนีไปแล้วอีกสองคนนะครับ
อุ้ยทุกคนโอ้ทุกคนดูดิดูดิโอ้ทุกคนดูดูดิดูดิตายยากมากเลยโอ้ทุกคนเขาโอ้เขา
โอ้ตีทีกระเด็น <chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้ทุกคนอะไรเนี่ย
Orange
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยผมได้ดาบอ่ะผมได้ดาบ
โอ้ได้ได้ใครจะออกประตูล่ะได้เดี๋ยวฟ้าอ้าว อ่าเรียบร้อย
อ้าวเกมจบแล้ว นะทุกคนก็แบบมีเหยื่อรอดอยู่สองสามคนเองอ่ะ
เออ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนนะครับ
โอ้ทุกคนเป็นฆาตกรก็หนุกดีแต่ว่าน่ากลัวมากเลยอะ <laughs> น่ากลัว
แกกลัวด้วยเหรอ
ใช่เป็นฆาตกรมันก็มีมุมมองที่น่ากลัวเหมือนกันนะจริงๆไหนดูสิ
อยากเป็นนะไม่ได้เป็นแล้วอ่ะ
ถ้าหวานได้เป็นอีนี่หวานคงจะแบบกรี๊ดแตกไปเลย
อ๋อเมา
โอ้เมา ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย หมอโรคจิต
อุ้ยคุณหมออุ้ยทุกคนน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัวมากเลยตาแดงแบบแดงแป๊ดเลยอะ
คุณหมอโรคจิต คุณหมอที่เป็นโรคอะไรตากุ้งยิง
เฮ้ย เธออยู่ไหน เข้าตู้อุ้ยเข้าตู้อุ้ยเข้าตู้ได้สวยดีรอเลยอะเดี๋ยวแปดวิทุกคน
ที่รักอยู่ไหน
เดี๋ยวแปดวิมี quest อยู่ตรงไหนบ้างวะหวันไม่รู้อะ
โอ้เจอกล่องเจอกล่องชึบโอเค
เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเว้อ
มันไม่ใช่ quest อะคือมันจะต้องเก็บเขาเรียกว่าเหมือนกับของเอาไว้ขาย
โอ้ยน่ากลัว
มันเก็บของเอาไว้ขายมากกว่านะ
เออทำนองนั้นมั้ง น่ากลัวมันแบบจะมีขาวๆขึ้นมาหรือเปล่าจำไม่ได้วะ
เออ มันมันมันนี่ไงนะมันกดนอนยังไงนะ
กดชิป เขาอยู่คนเดียวอ่ะเขากลัวมากเลยอ่ะ โหดูปากโอ้ทุกคนมีคนเฮลมี่อยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โหแล้วใกล้เราด้วยอยู่ข้างหลังเราเลยอ่ะน่ากลัวโอ้ยทุกคนกลัว <laughs> ไม่อยากออกจากตู้แล้วเราอยู่ตู้จนกว่าเกมจะจบได้ไหม
มันมี โหโรงพยาบาลใหญ่อ๋อนี่วานมาเนี่ย
เฮ้ยนี่กันเขาอยู่ในนี่
เอามาดีมาดี
สวัสดีสวัสดี
ว่าเห็นเห็นใครในตู้
เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยเธออยู่ไหน
ไปไหน
ไปด้วย
เขาเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง
ไปด้วย
โอ้มีเงาลอย
เราอุ้ย
ๆ อยู่ด้วย
อุ้ยเอามีคน
เงาเพื่อนนี่ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยผีผีมาแน่เลย
ผีมาเหรอ?
ผีมาแน่เลยเธอรีบรีบรีบคานไปดิโอ้ไปไปวิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว
อ้อ ๆหายแล้วๆเฮ้ย ผีมาเหรอเมื่อกี้อะ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
หน้าหน้าหน้าจอแดงก็คือแบบผีมันใกล้เข้ามาแล้วเว้ย
ไม่นะเพื่อนเราตายแล้วโอ้
โอ
มีให้เก็บอ้ยู่
การหนีมาเร็วมาเร็วเขาอยู่กับใครก็ไม่รู้มีอยู่กับไอ้เจ้าสายลุงใช่แล้วถ้าเราเจอผีเราจะให้ไอ้เจ้าสายลุงโดนฆ่าก่อน
โน้ตบุ๊ก นี่เก็บ นี่ไง เขาน่าจะเป็น น่าจะเป็นเทพทู ไม่คนที่เล่นมานานมาก
อุ้ยการมีคนตายตรงนี้
โอ
คนตายตรงบัน้ได
น่ากลัว
แกว่าข้างบนจะมีผีปะ
ไม่รู้แต่สนิมเยอะมากโรงบาล
โอ้ทุกคนแบบมืดมากเราอยู่ด้วยกันนะเพื่อนนะสามคนนะเรานะ
ได้แล้ว
สามคนยังดีกว่าคนเดียวนะ
ไม่อะ เขาอยากให้มันตาย มันมีแบบ มันมีให้ซื้อของแล้ววิ่งเร็วเปล่า?
ไม่มีโอ้ยทุกคนอ๋อนึกว่าคนตายตกใจหมด
<chuckles> ถือดาบแล้ว
ใช่ก็ว่าแล้วโอ้ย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 ทุกคนเอามันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อโอเคเอาได้ละเฮ้ยการรอด้วยโอเคมาแล้ว
โอ๊ยบัก ที่รักขี้กลัวจังวะ
เอ้ยนี่ไงกด E โอเคเก็บแล้ว
ใช่
นี่
มันเป็น quest เดียวกันนี่เนี่ย มีตรงนี้ด้วย
นี่นี่ตรงนี้ด้วยใช่ใช่มันเหมือน
มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เหมือนเรามาทำความสะอาดเหรอมาเลยเก็บขยะอะไรเงี้ย
ใช่
ไหนวะ
เศษ เศษเหล็กเศษเหล็ก
อ๋อนี่ไง ใช่ใช่อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
มีมีลำโพงนี้ด้วยนะลำโพง
โอ้โหน่ากลัวไม่ไปอ่ะไม่เอาไม่ไปเอ้ยอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเก็บแล้วเก็บแล้วมันมีกี่ quest วะ
นี่ quest ก็เสร็จแล้ว มันเก็บของไว้ขายนี่ เอาไปซื้อพวกอะไรแบบพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกเนี้ย
เขามีสี่อันเองอ่ะสี่อันโอ้มีลำโพงโอ้ยเก็บดิรออะไร
เขามี สิบอัน
เอาเพื่อนเอาไอ้เจ้าสายลุงหายสายลุงหาย
ก็มีสิบอันนี่ตรงนี้เก็บได้นี่ ตรง ตรงนี้เก็บได้ เอา เอาเป็นว่ามันหายตั้งนานแล้วที่รัก
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไม่เมื่อกี้ยังเจอเลยทุกคนมันได้หกแล้วมันจะครบจะครบแล้วหก
นี่ด้วยนี่ด้วย เออ
อะไรเกิน
เออ ใจเย็น ๆ
เมื่อกี้ทำไมมันหน้าจอแดงอ่ะ
อ๋อโอเค มันอาจจะอยู่ชั้นล่างก็ได้ ไม่ต้องกลัวหรอก
อ๋อโอเคโอเคเราหนีเข้าตู้ได้
แต่เขาบอกนะว่าแอบ แอบในตู้ไม่มีวันรอดหรอก
ก็จริง
ศัตรูมันเห็นเว้ย
ใช่หรอเห็นเห็น
ที่รักห้องนี้มี มีเขาเรียกว่า อ่ามอนิเตอร์
เห็นเป็นตัวเหรอ โอเคเก็บแล้วเก็บแล้วมากันมา
โอเค
ตึ๊บเอื้อ
ตรงนี้มีขวดเหล้าของคนที่ดื่มหนักโอ้
กัน โอเค อุ้ยกันมันหน้าจอแดงอ่ะหน้าจอแดงทำไม
ที่รักจ๋าไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ที่รักจ๋าไม่ต้องกลัว
ได้ครับ
อืม
ไปละ
ไม่ มันอยู่หน้าห้องเลยอะหวาน
ห้องไหนอะห้องนี้ก็แดงเหมือนกันอะอุ้ยการน่ากลัวว่ะ
โอ้
เราอยู่ตรงกลางได้ไหม
ไม่มี ๆ ๆ
อยู่ตรงกลาง
อ๋อ คือแบบเวลามันเข้ามาในห้องก็ คลานหนีเลยใช่ไหม?
เออ ใช่ดิเราอยู่ตรงกลางไงแล้วแบบถ้ามาข้างหลังเราก็ไปข้างหน้ามาข้างหน้าไปข้างหลังไปกันเราเรารีบไปเก็บเขาเหลืออีกสองสามอันเอง
โอ้ ผมว่าพวก ใช่ๆ
อุ้ยทำไมข้างหน้ามันไฟแมแมปวิบวะ
ๆไป ใช่ มาเร็ว
เฮ้ยไหนอ๋อโอเค
ออกมาเร็ว นี่
นี่นี่นี่
ขี้กลัวมาก
เก้าแล้วทุกคนเก้าแล้วเก้าแล้ว
ๆอืม ตรงนี้มีอยู่
การอยู่ไหน
อยู่ตรงประตู
อ๋อโอเค โอเคโอเค
ตรงนี้มีอยู่ตรงไป ตรงไปเนี่ย ตรงนี้ ๆมีเอ่อ
ตรงไปโอเค
ตะเกียงอยู่
ครบแล้วแล้วเราก็รอแบบว่าประตูเปิดเว้ย
ตรงนี้มีทางลงที่น่ากลัวเหมือนกันนะ มีเศษเหล็กเป็นเศษเหล็ก
อุ้ยน่ากลัวมากสนิมแบบโอ้โห เฮ้ยการอยู่ไหนอ๋อโอเค
ว้าว
น่า
กลัวอะไรนักหนาเนี่ย
น่ากลัว
ทุกคนพี่หวานเล่นอะไรก็ก็กลัวทุกคน
เก็บ
นี่เขากำลังคลานอยู่
กระเป๋า กระเป๋าเต็มละเราต้องรอประตูเปิด
เอ้ยก็มีกระโปรงที่รักเขามีแพมเพิร์สอ่ะ
เราต้องรอเพื่อนแบบทำ quest เสร็จเราจะประตูจะได้เปิดนี่การเขาเข้ามาในช่องแอร์เขาเป็นช่างไฟเขาเป็นช่างแอร์
เออ
เราอยู่ตรงกลางช่างอุ้ยการอุ้ยเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าเชื่อเขา
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ประตูเปิดแล้วไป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 
เอ้ยประตูเปิดประตูเปิด
เร็ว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  โอเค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 อุ้ยอุ้ยนี่ไง
นี่รอดแล้วรอดแล้วโอ้ย
ย่า รอดแล้วแบบ easy อะครับน้องๆแบบ
เย้
easy อะเออ ก็แบบมากับฟรีโต้แบบ
<chuckles>
4ganze ก็แบบ easy อะครับเออไม่ได้กลัวอะไรหรอกอืมมาเถอะ
แล้วเมื่อกี้ยังกลัวอยู่เลยคืออะไร
ไม่ได้กลัวก็ถามเฉยๆว่าอยู่ไหน เอาล่ะทุกคนถึงเวลาสุ่มแล้วนะคะดูซิว่าใครจะได้เป็นถ้าโดนพี่กานต์นี้จะเป็นเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยการเกือบได้เป็น
โอ้
โอ้เกือบได้เป็นเมื่อกี้
ไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวตลกบ้าคลั่ง
โอ้ทุกคนน่ากลัวว่ะนี่มันเปลี่ยน map เปล่าวะ
นี่มันเหมือน map นี่มันน่าจะเป็น map ของถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของฆาตกรเนี่ยไมไมเคิล
อ่าเรียบร้อย เปลี่ยน map
ไมเคิลเมเยอร์ปะ
ไม่รู้อ่ะอุ้ย
มันเป็นฆาตกรแบบหน้ากากสีขาวเว้ย
ทุกคนมีตู้เหมือน Dead by Daylight เลยอ่ะอุ้ยนี่ไงทุกคนเก็บ
ไม่ใช่นี่มัน map เดียวกับ Dead by เว้ยมันเป็น map ของฆาตกรในหนัง
อ๋อโอเคเก็บก่อนแล้วกัน
มันจะออกมาฆ่าคนตอนวันฮาโลวีนเว้ยเจ้าฆาตกรตัวเนี้ย
การอยู่ไหนอะ อยู่คนเดียวอ่ะ
เขาอยู่ที่บ้านค่ะ
เอ้ยนี่ไงเข้ามาแล้วเขาอยู่ตรงทางเดินเว้ย
มีหลาย
เก็บค่ะทุกคน
เขาอยู่ตรงถนนเขาอยู่ตรงถนนอะ
เขาก็อยู่ตรงถนนนี่เนี่ยอุ้ย
เออที่รักเขาเจอฆาตกรที่รัก
ว้ายฆาตกรฆาตกรทุกคน
ที่รัก วิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
ทุกคน ทุกคน โอ้ทุกคน
เออเออ
เก็บไปด้วยแล้วก็หนีไปด้วยการมานี่มานี่มานี่การมานี่มานี่
วิ่งตรงไป ที่รักเขาได้ครบแล้วไปเร็วไปเร็ว
เขาเขาห้าอันเขาห้าอัน
โอ้ยเขาครบแล้ว
อุ้ยทุกคนเมื่อกี้อ่ะแบบไปจ้าเอ๋เลยอ่ะโอ้โห เข้าบ้านโอ้บ้านบ้านไม่น่ารอดว่ะเราเราจุกจุกอุ้ยอะไรโอ้ตกใจหมดเพื่อนเพื่อนแม่ง
ขวัญเอ้ยขวัญมานะที่รัก นี่ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้มีอยู่นะเป็นไขควงเหรอ
ไหนไหนไหน ทำไมไม่เห็นวะอ๋อมันมันกลมกลืนทุกคน
หรืออะไร ตาตาตาไม่ค่อยดีตาไม่ค่อยดี
มันกลมกลืนอุ้ยมันเป็นแบบซิกแซกอ่ะ
เออ สีแปลกๆเนาะ
เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นแบบ
นี่ตรงนี้มีขวดอยู่ตรงตรงนี้มีขวดตรงนี้มีขวด
เป็นเขาวงกต โอเคหกแล้วทุกคนหกแล้วหกแล้ว
ตรงตรงนี้ก็มี อ่ะตรงนี้มีเชือก
เพื่อนเก็บแล้วหรือเปล่าเพื่อนเก็บแน่เลยอ่ะไม่เห็นละ เพื่อนขี้ขโมยโอ้ทุกคนมันฆ่าไม่หยุดฆ่าไม่ยั้งเลยวะ
มันน่าอยู่ข้างหน้าเรานะเราต้องไปช่วยเพื่อนนะหวาน
ไม่เอาอ่ะไม่ใช่คนดีขนาดนั้น
ครับโอ้ไม่นะมันมันเฝ้าได้แหละมันน่ากลัวมากเลย
อุ้ยเออเออเออเขากำลังไล่เก็บอยู่ เอาเลยเพื่อนเก็บกล่องได้ไหมวะอุ้ยเก็บได้โอเคแปดแล้วทุกคนแปดแปดแปด
อืม แล้วเขากำลังไปช่วยเพื่อนอยู่
ช่วยเลยช่วยเลย
มันไล่เขา
เดี๋ยวเขาเก็บเสร็จเดี๋ยวเขาไปช่วย
มันไล่เขาอยู่
การอย่ามาทางนี้ขอร้อง <laughs> อย่ามาอย่ามาทางเอ้ย
อ้ายมันฆ่าเขามันฆ่าได้ไงอ่ะ
อุ้ยมันวิ่งเร็วไง
มาชุบหน่อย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 
เก้าแล้วทุกคนเก้าแล้วโอเค
มันมีคนชุบเอ้ยมีคนมาช่วยเขา
กำลังไปกำลังกำลังไปโอเคเขาอยู่กับไอ้เจ้าไอ้เจ้ามันชื่ออะไรวะไอ้เจ้าสายลุงทั้งสอง
ตายลุง
ไอ้เจ้าสายลุงทั้งหลายเอามันมีตูดเป็นสายลุงไง โอเคทุกคนกระเป๋าเต็ม ช่างมันอุ้ยทุกคนน่ะตัวตลกอยู่ตรงนั้น
ไม่มันอยู่ไกลเขาแต่มันฟันเขาโดน
อุ้ยทุกคนตัวตลกมาแล้วตัวตลกมาแล้วตัวตลกมาแล้ว
ที่แล้วก็แอบในพุ่มไม้เห็นเขาไหมนี่
โอเคการเข้าไปแล้วเข้าไปได้ไหมวะโอ้ไม่เนียนเลยอะ <laughs> ไม่เนียนเลย รู้ทุกคนการการมานี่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 
เฮ้ย เหมือนมีคนกำลังบุรังแกฆาตกรอยู่นะ
มัน กำลังจุกใช่ไหมจุกบอย ว้ายไม่จุกแล้วกันกัน
เอ้ยมันไม่เห็นเขาที่รักเขาแอบเขาแอบแต่มันไม่เห็นเขา <laughs> โคตรฮาเลยที่รัก
กันกัน
มันมันไม่เห็นเขาเลย
อุ้ม
<laughs>
เออว่ะอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นจริงๆด้วย
ไม่มันมันมันตาถั่ว
อุ้ยกันมันมันอันนี้กันอ๋อโอเคได้อันนี้ได้โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วการมันมาแล้วการมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันตาถั่วที่รักมันตาถั่ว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 ที่รัก
อุ้ย อ่ะอุ้ยเอ
อ้า
อตายคู่เลยกันอุ้ยอุ้ยไม่ตายอุ้ยโดนชุบโอเคทุกคนเราโดนชุบทัน
มันมาเร็วเพื่อนมันมาช่วยเออ
นี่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 โอ้วันจับแขนข้างเดียวด้วยวันวันเจ็บไหมทุกคนวันเจ็บทุกคนวันเจ็บการชุบยังอ่ะโดนชุบยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว
โอเคสวย
นี่ฆาตกรมันกากอะทุกคนเราเลยต้องรังแกนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ประตูจะเปิดวะเนี่ยถ้าเราโดนเว้ย
ที่รักที่รักเห็นไหม
ถ้าเราโดนฆ่าอีกทีเราตายเลยนะ
<laughs> ใช่เหรอ
ใช่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็โดนก็โดนไปเขาล้มไปสองทีแล้วอ่ะ
แล้วประตูอยู่ตรงไหนอะเมื่อไหร่ประตูจะเปิดเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เพื่อนจะทำ
อืม
quest เสร็จ ประตูต้องอยู่แบบหลังๆแน่เลยทุกคน
อีกหนึ่งนาที
อุ้ยทุกคนทำไมคำว่า help me มันอยู่ใกล้หวานจังวะ แป๊บนึงนะ
มันอาจจะแบบ
การ จุกบอยอยู่ไหนจุกบอย
จุกบอย
อุ้ย ทุกคนมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมันไล่ตามใครอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ข้างหลังมันอะ
โอ้ยมันเป็นตัวตลกบ้าที่รัก
ใช่มันบ้าคลั่งมันแบบเออ อุ้ยทุกคนประตูอยู่ตรงไหนอ่ะเราเราแอบในตู้ก่อนก็ได้
เขาแอบเนียนๆอยู่เว้ย
โอเคเนี่ยแอบต่อไป
เราจะไม่ช่วยเพื่อนเพราะเราเป็นคนเลวครับ
ใช่แล้วเราจะแบบรับบทเป็นคนเลวเว้ย คนเลวที่รักเธอ
ไม่เว้ยเราเราแค่เล่นเราแค่เล่นไม่ค่อยเก่ง
นะทุกคนโอ้ help me ขึ้นมาโอ้ยอู้เพื่อนตายโอเคทุกคนเพื่อนตายแล้วฮะคนหนึ่ง ว่าเขาเอ้ยสองคนเอ้ยสามอู้สามแล้วทุกคนประตูเปิด
เฮ้ยประตูประตูประตู
ประตูเปิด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 เร็ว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 เพื่อนเร็ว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 เออเพื่อนสวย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 นะครับทุกคนเรารอดแล้ว
ออกได้แล้วเว้ยชนะ
ฮ่าฮ่าการการออกทันใช่ไหม
ออกทัน
สวยครับโอ้หน้าจอนี้บังอ่ะเอาไงดีอ่ะ
โอเคทุกคนก็สลับ
<laughs>
แบบนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมนะถ้าอยากเล่น่เกม
ใช
Roblox อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะ
ใช่ถ้าใครอยากได้แมปนี้ครับอาจจะทิ้งชื่อไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ
ใช่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะทุกคน
แล้ว
แล้วก็จะมา cast เกม Roblox บ่อยๆนะครับเพราะว่าเราค่อนข้างจะเบื่อเกม Minecraft นะทุกคนใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว ใช่แล้วทุกคน
โอเคตอนนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมวู้
บาย